สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีธนูค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ ตัวไอรินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีธนูทุกท่าน ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะ ไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณ คุณก็รับเอาไปนะ ถือซะว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมนี้นะ ชาวราศีธนูนะคะ จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรค่ะ ขอดูพลังงานตัวตนของคุณหน่อยค่ะ การงานค่ะ และการเงินค่ะ เราจะใช้อีกหนึ่งสำรับนะ ช่วยขยายความนะคะ ตัวตนของชาวราศีธนูณช่วงเวลานี้ค่ะ การงานค่ะ การเงินค่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่า ตัวตนของคุณนะ ไพ่ที่ได้นะคะ คือ The Strength นะคะ เหมือนกับต้องมีการคิดวางแผนอยู่ตลอดเวลานะคะ ณ ช่วงนี้เป็นอะไรที่คุณจะต้อง มีการคิดค้น มีการวางแผนเรื่องราวต่างๆนะคะ ในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับอนาคตของคุณ เกี่ยวกับการทำงานของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความรักนะ หลายๆอย่างนะคะ ทำให้คุณต้อง ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่ามันมีหลายเรื่องหลายอย่างเหลือเกินนะ เข้ามาประเดประดังนะคะ ทำให้คุณแบบ รู้สึกว่าณช่วงเวลานี้คุณต้องมีสติมากๆนะคะ เพราะตอนนี้คุณกำลังเหมือนแบบ กำลังถาม กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่ากำลังอาจจะถาม เกี่ยวกับ คนใกล้ตัวของคุณนะคะ ว่าช่วงนี้คุณเป็นอะไรนะ ทำไมคุณถึงแบบต้องมาเจอเรื่องราวหลายๆอย่างพร้อมกันนะคะ ทำให้คุณหงุดหงิด ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ คุณถึงจะต้องใช้ในเรื่องของสติสัมปชัญญะนะคะ ในการเข้ามาแก้ปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ ในเรื่องของการงานนะคะ มี 6 ไม้เท้านะคะ กับชาวบูจิน แผนภาพการงานนะคะก็กำลังจะบอกคุณว่าการงานของคุณเนี่ยกำลังจะดีขึ้นนะคะคุณกำลังจะได้รับคำตอบที่ดีนะคะถ้าสมมติว่าคุณกำลังรอคอยข่าวดีกำลังรอคอยในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะลูกค้าจ่ายเงินหรือลูกค้าซื้อสินค้าบริการของคุณนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีสูงมากนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเรื่องของการ ตัดสินใจหรือว่าการทำงานต่างๆเนี่ยจะต้อง ใช้เหตุผลใช้สมาธิในการตัดสินใจมากๆเลยนะคะณช่วงเวลานี้นะ ต่อไปนะคะในเรื่องของการเงินค่ะ Judgment นะคะกับ Vampire มองว่า ถ้าคุณกำลังรอคอยคำตอบให้ใครมาจ่ายเงินให้กับคุณนะช่วงนี้นะคะคุณอาจจะได้รับข่าวดีเหมือนกันแหละแต่ว่าอาจจะต้องมีการใช้ <laughs> เล่ห์เหลี่ยมของคุณบ้างนะคะหรือถ้าไม่ใช่เล่ห์เหลี่ยมก็จะเป็นแนวแบบ คำพูดนะคะที่เหมือน จะต้องมีการเขาเรียกว่าลูกล่อลูกชนนะมีแบบซิกแซกเข้ามานิดนึงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้อย่าแบบถึงขนาด สีเทากันเลยนะจ๊ะเพราะตัวตนของคุณเป็นมาละอยู่แล้วไงคู่กับ The Strength นะคะเพราะฉะนั้นมาคู่กับแวมไพร์อีกก็เลยมองว่าการจะได้เงินมาของคุณนะอยากให้ เป็นในแบบสายขาวนะคะเป็นแบบความจริงใจนะคะการซื่อสัตย์นะคะการ พูดคุยกับลูกค้าดีๆหรือว่า ถ้าสมมติว่าแบบ มีการตกลงซื้อขายอะไรกันแบบนี้นะคะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบ ในภายภาคหน้าให้คุณต้องมาค่อยแก้ปัญหานะคือที่ย้ำที่กังวลใจนะคะเพราะว่ามีทั้งมาลาแล้วก็แวมไพร์ก็เลยอยากให้คุณเนี่ย ระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินนะคะถ้าใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายจนเกินไปนะในวันข้างหน้าก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของการเงินได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคทุกท่านต่อไปเราจะไปดูในเรื่องของความรักนะซึ่งความรักเราจะแยกกันเป็นคนโสดนะคะกับสถานะคุยไม่ชัดเจนอยู่ด้วยกันนะก็คืออยู่ต่อตรงนี้เลยนะจ๊ะแต่ถ้าสำหรับคนมีคู่นะคนมีคู่เดี๋ยวคลิกจากลิงก์รายละเอียดแล้วก็ข้ามไปดูได้เลยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะสำหรับพลังงานนะคะ ของคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรคะ5ไม้เท้านะคะตัวตนของคุณเป็นอย่างไรค่ะ ความคิดของคุณนะตอนนี้ ลึกๆแล้วคุณเป็นยังไงนะตอนนี้คะ เขามองว่าคุณเป็นอย่างไรคะ และคุณจะทำอะไรต่อไป เขาค่ะเป็นยังไงนะช่วงเวลานี้ เขาคิดอะไรอยู่คะ ลึกๆเขาเป็นยังไง คุณมองว่าเขาเป็นยังไง และเขาจะทำอะไรต่อไปค่ะ พลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งคู่นะคะ คือ5ไม้เท้า ไอรินมองว่าณช่วงเวลานี้นะ คุณทั้งคู่นะคะ มีความขัดแย้งกันพูดคุยกันยังไม่ลงรอยกันเท่าไหร่นะ เหมือนแบบมีการ ไม่ยอมกันพูดคุยอะไรกันเล็กๆน้อยๆก็จะแบบ มีการ ถกเถียงกันได้ พูดคุยแบบ ไม่ค่อยพอใจกันเท่าไหร่นะคะ อารมณ์แบบฝ่ายหนึ่งงอน ฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอม เป็นประมาณนั้นนะคะ ไปดูรายละเอียดกันบ้าง เท่าที่ดูตอนนี้ไอรินว่าคุณถอดใจกับคนคนนี้เยอะพอสมควรเลยนะ ตัวตนของคุณคือ8ถ้วยค่ะ 8ถ้วยคือเหมือนแบบ มันหนัก มันเหนื่อย อะไรกันนักกันหนา ทำไมแต่ละเรื่องแต่ละอย่างปัญหาไม่จบไม่สิ้นนะคะ อยากที่จะให้เขาเนี่ยดีกว่าเดิมนะ อยากให้เขาทำอะไรเพื่อคุณมากกว่านี้นะ แต่ทำไมเขาถึงไม่ได้ดั่งใจคุณเลยนะ ทำไมเขาถึงแบบ ทำให้คุณเหนื่อย ทำให้คุณเบื่อ ทำให้คุณรู้สึกรอคอยนานอยู่อย่างนี้นะคะ ทำให้คุณแบบ ไม่อยากที่จะไปต่อแล้วอะไอรินมีความรู้สึกว่าเหมือนบางครั้งคุณอยากตัดเขาแล้วอะอยากตัดขาดกับเขาแล้วนะ แต่ตัดก็ยังไม่ขาดนะคะ ยังมีแบบความหวังอยู่ รู้สึกว่า รอให้เปลี่ยนตัวเองหลายรอบแล้วนะ อยากให้เขาเนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายรอบแล้ว เขาก็ไม่ทำให้คุณ เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้นนะคะ คุณก็เลยแบบ เบื่อเหนื่อยหน่ายนะ ลึกๆคือเหนื่อยเหลือเกิน เบื่อเหลือเกิน เลือกคนใหม่ได้เลือกไปแล้วนะคะ มีคนเข้ามาจีบดีๆเนี่ยอยากเลือกใหม่นานแล้วนะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้มันยังไม่ชัวร์เนี่ยสิ ตอนนี้ยังเลิกไม่ได้เนี่ยสิ แล้วเขาก็มองคุณแบบนั้นด้วยนะ เขารู้ว่าตอนนี้คุณแบบ เบื่อหน่ายเขา อยากหยุดความสัมพันธ์ อยาก stop ไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่ทำไง เขาก็รู้ว่าคุณเบื่อ เขาก็รู้ว่าคุณเหนื่อยหน่าย แต่เขาก็รู้เช่นเดียวกันว่าคุณก็ยังตัดเขาไม่ได้นะคะ ไปดูในฝั่งของเขากันบ้างนะ ฝั่งของเขานะคะได้ไพ่10ไม้เท้า ไอรินมองว่าคนคนนี้ เขาพยายามอดทนอยู่นะคะ พยายามจะแก้ไข ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่นะ เขาพยายามอยู่จริงๆนะคะ 10ไม้เท้าแทนในเรื่องของการพยายามอดทนต่อสู้ คือแบบบางครั้งที่คุณชวนทะเลาะเนี่ย เขาอะอยาก ใจเขาเนี่ยอยากจะไฟกับคุณแล้วนะ แต่เขาพยายามแบบ อดเอาไว้นะคะ ที่ทุกวันนี้คุณเห็นว่านี่ยอมแล้วเหรอ ก็ยังไม่ค่อยยอมเท่าไหร่ อันนี้คือเขาพยายามหักห้ามใจไว้แล้วนะ ในความคิดของเขาคือ คุณต้องการอะไรกันแน่ ทำไมแต่ละเรื่องแต่ละอย่างมันไม่จบสักที มันเหมือนแบบจะแก้ปัญหาเขาก็ดูยอมคุณแล้ว แต่มันก็ยังไม่เป็นทางออกที่ดีเท่าไหร่นะคะ เขาพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอันไหนที่แก้ไขให้กับคุณได้ เขาพยายามทำอยู่นะคะ แต่อย่างที่บอกเหมือนทำไปเท่าไหร่เขาบอกว่ามันก็เท่าเดิมอ่ะ มันไม่เห็นใจยังดีขึ้นมาเลยนะคะ เขารู้สึกว่าการทำครั้งเนี้ยเขาพยายามทำให้คุณหนักแล้วเหนื่อยแล้ว แต่คุณแบบ ดูยังจะมีความแบบปักธงไว้อยู่ได้นะ ว่าอยากเลิกอยากจบแล้วนะคะ คุณรู้นะว่าเขาเนี่ยกำลังปรับปรุงตัวเอง แต่คุณรู้สึกว่าแค่นี้ยังไม่พอ คุณรู้สึกว่าเขาควรจะทำมากกว่านี้ เขาควรจะทำอะไรได้ดีกว่านี้นะคะ แม้คุณจะรู้แต่คุณรู้สึกว่ายังไม่พอนะคะอ่ะไปดูแผนภาพนะคะ กับแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในฝั่งของคุณเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ขยาย Knight of Wands ค่ะ ฝั่งของเขาค่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่า คุณเนี่ย เหมือนจะพยายามเข้าใจมากขึ้นนะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คุณรู้สึกว่าโอเค ในเมื่อเขาพยายามแล้วนะ งั้นคุณก็จะให้โอกาส แต่การให้โอกาสของคุณคือ คุณไม่ได้แบบ เปิดโอกาสแบบใจดีแม่พระจ๋านะคะ คุณมีการแบบกระตุ้น คุณมีการแบบพูดคุยอะว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สวยหล่อมีทางเลือกนะคะ ถ้าเขาไม่ดีขึ้นจริงๆนะ คุณแบบมีวิธีการพูดว่าถ้าไม่ดีจริงนะคะ หรือเขาไม่พิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็น คุณก็พร้อมที่จะไปแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า <laughs> ไม่รอแล้วนะคะ ไปต่อไม่รอแล้ว คุณจะพูดให้เขาเห็นภาพ คุณจะทำให้เขาเข้าใจบริบทของเขามากขึ้นนะคะ เมื่อเขาได้รับฟังการพูดคุยกับคุณ การเสนอต่างๆนะคะ หรือการแบบ ทำให้เขารู้ตัวมากขึ้นนะคะ เขา จะไอรินมองว่าเขาจะมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ King of Cup คนคนนี้นะคะจะ เหมือนกับทำให้คุณสบายใจมากขึ้นนะทำให้คุณรู้สึกแบบไม่อึดอัดนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณอึดอัดเหลือเกินนะ หนักๆเลยนะคะ มองว่าจะลดน้อยลงไปค่ะ จะยังมีอยู่นะ แต่ลดน้อยลงไปนะคะ มี King of Cup มีวีระ แล้วก็ไพ่พระเสาร์ค่ะ เขาจะเหมือนแบบบางครั้งก็ดูยอมคุณอะบางครั้งก็ ไม่ยอม คุณจะมีคำถามในใจนะคะว่าคนคนนี้ คุณจะต้องทำยังไงกับเขากันแน่ บอกเลยว่าเขาจะทำให้คุณสบายใจมากขึ้น แต่ยังไม่ 100% ค่ะ โอเค เราไปดูแผ่นไพ่นะคะ ที่อยากบอกอยากแนะนำชาวราศีธนูสำหรับคนโสดกับสถานะคุยไม่ชัดเจนหน่อยค่ะ ขอดูแผ่นไพ่แนะนำหน่อยค่ะ You the Grace นะคะ กับม้าสีหมอกและฮอรัส ให้คุณนะคะอดทนกับคนคนนี้นิดนึง สองแผ่นภาพนี้นะคะแทนการอดทน อะไรที่ไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจักรวาลนะคะเทวดาประจำตัวของคุณจะคัดออกให้กับคุณ ให้คุณเนี่ย เชื่อมั่นได้เลยว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดีนะคะ ให้อดทนกับเขานิดนึงนะ เรียนรู้กันไปก่อน แล้วสิ่งต่างๆจะดีขึ้นค่ะ จะค่อยๆดีขึ้นนะ จะไม่ใช่ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจว่าโอเคคนคนนี้คุณจะให้โอกาส คุณจะไปต่อกับเขานะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางที่ค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นนะจ๊ะ คุณจะสบายใจได้เลยนะ อาจจะหนักนิดนึง เหนื่อยนิดนึงกับคนคนนี้นะ แต่สุดท้ายแล้วเขาจะพยายามดีขึ้นนะคะ เอรินมองว่า เป็นแผนภาพที่ดีนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ในอนาคต คือสุดท้ายแล้วถ้าคนศีลไม่เสมอก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีธนูนะคะ มีความสุขสมหวังกับความรักนะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ นอกจากนี้อลินยังมี Pick a Card Pick a Date นะ สามารถคลิกไปดูที่ playlist นะคะ คำพยากรณ์ที่ดูได้โดยตลอดนะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกๆพลังงานดีๆ ไลค์ กด Subscribe และแชร์ หรือคอมเมนต์มาบอกกันนะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเราจะไปดูนะคะ คนที่มีคู่แล้วของชาวราศีธนูนะ ขอดูพลังงานภาพรวมความรักของชาวธนูนะคะ ที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้วหน่อยค่ะ 4 ดาบนะคะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรค่ะ 1 ดาบ ความคิดของคุณเป็นอย่างไรค่ะ ความรักในครั้งนี้ลึกๆแล้วคุณเป็นยังไงจ๊ะ เขามองว่าคุณเป็นยังไงเอ่ย และคุณจะทำอะไรต่อไปคะ ต่อไปขอดูพลังงานในฝั่งของเขาค่ะ เขาเป็นยังไง เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆแล้วเขาเป็นยังไงคะ คุณมองว่าเขาเป็นยังไง และเขาจะทำอะไรต่อไปคะ พลังงานภาพรวมความรักนะคะ 4 ดาบ ไอรินมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ณ ตอนนี้เหมือนไม่อยากพูดคุยกันมากอะ พูดคุยกันมากก็เหมือนยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ เหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่า ถ้าพูดคุยกันแล้วมันยังมีปัญหามากมายขนาดนี้ งั้นเราลองไม่ต้องพูดคุยกันหรอก เราต่างฝ่ายต่างไปทบทวนให้เวลากันและกันนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบ ทำอะไรให้มันหนักให้มันเหนื่อยมากกว่านี้นะคะ ยิ่งพูดกันก็ยิ่งหนักกว่าเดิม ไม่ได้เป็นการแบบแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์เลยนะ ไปดูรายละเอียดกันนะคะ ในฝั่งของคุณนะ ไอรินมีความรู้สึกว่า ตัวคุณเองเนี่ย เริ่มที่จะ อยากให้เขาเนี่ยเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วก็เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ หรือตัวคุณเองอยากจะแบบ ทำให้ปัญหานะคะ ทุกอย่างมันหมดสิ้นไป คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ปัญหาต่างๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันนำไปสู่ปัญหาใหญ่ๆได้นะคะ คุณอยากจบปัญหาเล็กๆอ่ะ เพราะคุณรู้สึกว่า เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย แค่ปัญหาเล็กๆเนี่ยมันก็ทำให้คุณทั้งสองคนทะเลาะกันหรือนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาใหญ่โตได้นะคะ คุณมีความแบบลังเลสับสนอะไม่รู้ว่าจะพูดกับเขายังไงดีนะ เกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้นะคะ หรือบางครั้งคุณหนักขนาดแบบจะอยู่หรือจะไปจะเอายังไงต่อนะคะ อยู่ก็เจ็บไปก็เจ็บรักเขาไง อยู่ก็ทรมานนะคะ เขาก็ดูรักคุณดีนะจริงๆแล้วเขาดูรักคุณดีมากเลยนะคะ ดูสิ่งที่เขาเป็นสิ 10 ถ้วย คือเขารักครอบครัว เขารักตัวคุณมากๆเลยนะคะ ยังแบบ มีความ เหมือนกับอยากแก้ปัญหามากๆเลยนะไอรินเห็นความพยายามในฝั่งของเขามากๆเลยนะคะ3ไม้เท้าอีกในฝั่งความคิดของเขา เขารอจังหวะเวลาปรับปรุงตัวเองรอจังหวะเวลาพูดคุยกับคุณนะหรืออาจจะอยากโชว์อยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยขอไว้แล้วเขายังทำไม่ได้อยู่นะคะเขาอยากทำนะเขาอยากให้คุณเห็นนะคะว่า สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาเลือกครอบครัวสุดท้ายแล้วเขาอยากให้มีคำว่าครอบครัวคุณกับเขาอยู่ด้วยกันไปอีกยาวๆอยู่ด้วยกันไปอีกนานๆนะคะ10ที่10ถ้วยออก10เหรียญออกนะบอกเลยว่าคนคนนี้นะคะจะดูแลรักษาคุณให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถทำได้ค่ะ รักแบบสุดๆเลยนะแต่เหมือนคุณก็ยังไม่พอใจเนาะคุณรู้สึกว่าที่ให้มาแค่นี้มันไม่พอหรอกที่คำว่ารักอย่างเดียวมันกินไม่ได้ มันต้องมีอย่างอื่นประกอบกันไปด้วยนะคะไอรินมีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างนะ ในฝั่งของ ตัวคุณเนี่ยคุณยังไม่พอใจเขาอะคุณยังไม่พอใจกับพฤติกรรมหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างของเขานะคะแล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ย ดูขี้โมโหขี้หงุดหงิดนะ ขนาดเขาตั้งใจจะทำอะไรดีๆให้คุณหลายๆอย่างแล้วคุณก็ยังไม่เห็นคุณค่าคุณก็ยังไม่ยอมลดลาวาศอกให้กับเขาเลยอ่ะเขารู้สึกว่าทำไมคุณต้องชวนทะเลาะเรื่องเล็กๆน้อยๆคุณเอาไปเป็นประเด็นใหญ่ๆหมดเลยที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามทำเพื่อคุณเยอะแยะมากมายทำไมคุณไม่มองบ้างทำไมคุณไม่เห็นบ้างนะคะ ส่วนสิ่งที่ฝั่งคุณมองเขาบ้างนะคุณมองว่าคู่ของคุณเนี่ย แหมปากก็บอกว่ารักหรือไปบอกคนนั้นว่ารักหรือไม่อยากเสียไปแต่ดูพฤติกรรมที่ทำสิไม่เห็นจะอยากรักษาคุณไว้มากเท่าไหร่เลยเขาก็ยังแบบ ทำอะไรตามอำเภอใจอยู่ยังพูดยังคิดยังทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่านี่แหละ จุดเล็กๆน้อยๆของเขานี่แหละทำให้คุณไม่พอใจได้นะคะในเรื่องของการแบบเหมือนดื้อไม่ฟังหรือคุณบอกขออะไรไปเขาก็ไม่ทำให้นะคะ อ่ะไปดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะในฝั่งของคุณก่อนแล้วกันค่ะ ขยาย The Magician ให้หน่อยจ้ะ ฝั่งของเขาค่ะ ไอรินมองว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะพยายาม Nine of Pentacles พยายามใจเย็น พยายามนิ่ง พยายามเฉย ต่อให้คุณจะด่าว่ายังไง เขาก็จะแบบไม่ไปไหนนะคะ เขาจะยอมแบบ เพื่อให้ปัญหาทุกอย่างมันจบลงนะคะ คนคนนี้จะยอมพยายามยอมมากๆนะ เพื่อให้เรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น เหมือนเขารับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ เขาจะ เหมือนแบบอะไรที่ทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังได้ เขาจะทำเลยนะ แต่ต้องระวังนะ เพราะไอรินมองเห็นถึงความพยายาม ถึงความใจเย็นกับคุณสุดๆเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าเนี่ยคือสัญญาณว่าเขายอมคุณที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วอ่ะ คุณต้องลดให้เขาบ้างนะ อย่ายิ่งเพิ่ม speed อย่ายิ่งเพิ่มมาตรฐาน อย่ายิ่งเพิ่มแบบ ความเข้มข้นในการ เหมือนกับ จะเอาชนะเขาอะเพราะไอรินมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ยอมมากที่สุดเท่าที่จะยอมมาเลยนะ และยอมจนเหนื่อย ยอมจนแบบ เขาตั้งธงว่าเขาจะยอมถึงที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นสัญญาณแล้วให้เบรกไว้นิดนึงนะ เพราะเดี๋ยวเขาจะ ไอรินกลัวว่าเขาจะเหนื่อยขึ้นมา แล้วเขาจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเขายอมคุณสุดๆ แล้วคุณก็ยังไม่เห็นนะ แต่ไอรินเชื่อว่า ในฝั่งของตัวของคุณนะ พอเขายอมขนาดนี้นะ เขายอมได้เพราะเทคนิคของคุณนี่แหละ คุณมีวิธีการพูดคุยนะคะ วิธีการสื่อสารนะ ที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะ คุณเตรียมตัวมาดีมาก แล้วคุณก็แบบ top form สุดๆนะคะ ไอรินมองว่าคุณ top form สุดๆในการที่จะจัดการกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้คือคุณเอาอยู่อ่ะ คุณคือแบบวางแผนมารอบด้านนะคะ วางแผนมาอย่างดีว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะต้องยอมศิโรราบให้กับคุณ <laughs> เขาจะต้องแบบว่าอยู่ในอานัตของคุณนะคะ มองว่าคุณจัดการได้ดีมาก อ่ะ ไปดูแผนภาพแนะนำให้กับชาวราศีธนูที่มีคู่หน่อยจ้า อัญญานะคะ วีระ และพระจันทร์ แผนภาพอยากจะบอกคุณว่า บางครั้งนะคะ การที่คุณเอาชนะเขาได้มากๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณทำแบบนั้นแล้วเอาชนะเขาได้แล้วนะ คุณก็ต้องยอมลดให้กับเขาด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นแผล ในใจของเขาที่เขารู้สึกว่าคุณอยากเอาชนะ เพียงเพราะว่า เป็นคนต้องการเอาชนะคนไม่ได้มาจากความรักนะคะ อย่าทำให้เขารู้สึกแบบนั้นนะ เพราะเขาจะรู้สึกแบบ เหมือนถูกข่มเหงเจ็บปวดนะคะ คือ การที่คุณเอาชนะเขาได้ คุณก็ต้องเหมือนกับให้เกียรติเขาด้วยนะ เพราะไอรินมีความรู้สึกว่า ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะเป็นความที่เขารู้สึกว่าเขาถูกควบคุมนะคะ แล้วเขาจะ มาไม่ได้แบบ เขาเรียกว่า ไม่ได้ภูมิใจในตัวของเขาเองอะ คนเราอะค่ะ เมื่ออยู่ด้วยกันกับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วเขาไม่ได้ภูมิใจในตัวเขาเองนะ เขาจะรู้สึกตัวเล็กนิดเดียว แล้วเขาจะรู้สึกเหมือนแบบ ถ้ามีคนอื่นเข้ามาทำให้เขารู้สึก เหมือนให้เกียรติเขามากขึ้นอะ กลัวว่าเขาจะน้อยใจ แล้วเมื่อมีคนมาปฏิบัติกับเขาแบบนั้นนะ เขาจะต้องการแบบนั้นมากกว่านะคะ อยากให้อยู่ด้วยกันเพราะความเข้าใจกันแล้วก็ให้เกียรติกันนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะจัดการเรื่องราวเหล่านี้ได้ เพราะคุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว ไม่ต้องถึงขนาดใช้ อุบายหรือว่าคำพูดแรงๆทำลายน้ำใจกันนะคะ แล้วมันจะดีกว่าอีกถ้าบางครั้งคุณสามารถ มองมุมมองความรักในครั้งนี้นะคะ เหมือนแบบ เราอยู่ด้วยกันแบบสบายๆ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องตึงใส่กันนะ มองว่าแบบนี้จะดีกว่านะคะ จะมีความสุขมากกว่าทั้งในฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขานะ และนี่คือพลังงานภาพรวมความรักของคนมีคู่ชาวราศีธนูนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ นอกจากนี้นะไอรินยังมี Pick a Card Pick a Date สามารถคลิกดูจาก playlist นะคะคำพยากรณ์ที่ดูได้ไปโดยตลอดนะ ก็แม่นเหมือนคุณหยิบไพ่เองเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ การคอมเมนต์นะคะ การ กดไลค์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอให้มีความสุขสมหวังกับความรักสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง สวัสดีค่ะ